หาหน่อยไหม มาเลย สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีค่ะเนี่ยเร็ว ตัวแม่ครับพี่น้อง สมาชิกใหม่ของ ช่องอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับ สวัสดีครับอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับ สวัสดีตอนเช้าหม่องเก่าหม่องเดิมครับพาเบิ่งบรรยากาศครับก่อนที่จะเอางัวเอาควายออกจากคอกจากหลักครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้า ตอน หน้าหนาว เดือนมกรา หน้าแล้งใหม่ๆ เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำแล้วแล้วครับ ตะเว็นกะพุ่นล่ะครับกำลังขึ้น สมาชิกใหม่ของไตเติ้ล ช่องอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับพี่น้อง ควายน้อยครับ ออกมาลืมตาดูโลกเมื่อ อันหลังปีใหม่ครับ ออกมาวางวันที่วันที่ห้าครับผม
เมื่อวันที่สอง
หาหน่อยไหม
ที่หนึ่งมันมา
มาเลย สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีค่ะเนี่ยเร็ว ตัวแม่ครับพี่น้อง สมาชิกใหม่ของ ช่องอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับ มานี่มา เฮ้ย แม่มันหวงพี่น้องแม่มันหวง <laughs> แม่มันหวงผม เป็นสมาชิกตัวที่สิบเอ็ดครับ ออกเมื่อปีใหม่ครับ แต่ บ่ฮู้ว่า อันถ้าพอสิเลี้ยงไหวบ่ละเพราะว่าหลายตัวแล้วเฒ่าแล้วสิมีการพองทายออกบ่นี่ก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับที่เอาตัวน้อยออกไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาตัวน้อยๆนี่ครับแม่ครับนี่ผมถือเสือกมันอย่างนี้ เดี๋ยวออกไปแล้วครับวันนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับกำลังปล่อยควายออกจากคอกครับตอนนี้ ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับกับตัวน้อย สมาชิกใหม่นั่นน้ำครับ อยู่ตรงกลางคุณละ เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งกันครับ ตัวน้อยเขาอยู่ทางไหนล่ะ อยู่ข้างในครับไม่เห็นดอก นี่แหละพี่น้องตัวน้อยกับมูครับออกเมื่อวันที่หามกราครับผม น้องไม้ของเฮาครับ น้องไม้ของ อ่า ซุ้มนั่นกับซุ้ม ไตเติ้ลก้อนนั่นครับ อันนี้ก็เป็นน้องไม้ของของช่องครับผม
ไปไปอย่าลงหนีเบิดลงมาอย่างหนีไป ขึ้นไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับหันขนาด ไปไม่น้อยไปไม่น้อยเร็ว นี่แหละครับตัวหน่อยสมาชิกใหม่ของช่องครับผม ไปไปไปขึ้นมาบุญไป เป็นวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาครับ อีกหนาหนึ่งอีก ฤดูกาลหนึ่งครับ หนาแล้งแล้วครับตอนนี้ ไปไปน้อยไป ขึ้นได้วะล่ะเอา
ได้ขนาดทำ
โอ้เก่งวะพี่น้องวะ
ด้าน กล้วยเถาเป็นยังเป็นบาท
ใช่
โอ้โหหัวเข่ามันน่ะ
อยู่หัวเข่า
เออไปเบิ่งสิ
เอ๊ะเขาก็บ่ได้เบิ่ง
งานไปแล้วพี่น้อง
โอ้แล้วแล้ว
ไปเบิ่งกันนะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึง จุดหมายปลายทางมองทาลงแล้วครับ ป่านนี้ก็ติเลี้ยงถ้าพ่อเพิ่นก็สิเลี้ยงพุ่นละครับ ไปหน้าพุ่นละครับ
หนังมันลื่น กันไงมันหาใหม่มันหาใหม่
อันนี้ก็เป็น ตัวที่ ดีดดองๆในแต่เตือนนั่นแหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาหนาแล้งครับผมอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับ พาเบิง อ่าสมาชิกน้องใหม่ของไตเติ้ลอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับตัวที่สิบเอ็ดครับ ตัวน้อยๆย่างตามดากแม่จังสี่ละครับ การปล่อยงัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงตอนหน้าแล้งครับผมอีสานสำมะปีมะลำมะลอยเอาไว้ส่ำนี้ครับมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นผลผลิตของควายสิบตัวนั่นแหละพี่น้อง ต่อพอเพิ่น เอา มาไว้ทาให้ลูกค้าครับ นี่ครับเอาออกมาตากก่อนครับ เคลียร์ ออกมาจากคอกพุ่นละครับมันละครับเอาออกมาตากไว้ ตากให้มันแห้งครับ แล้วก็ ใส่กระสอบไว้ให้ คนที่เพิ่นมาสั่งไว้ครับ เป็นผลผลิตที่ ขาย อ่าเป็น น้ำพักน้ำแรงที่เอาเลี้ยงมันครับ